อันเนี้ยแล้วแต่ที่ฉันจะทำให้ศูนย์กลางความบรรลัยครบวงจรเนี่ยทำรายได้ให้เข้าประเทศมันมันจะให้ใครมาเที่ยวถามเนี่ยได้เงยหน้าอ้าปากอ่านข่าวไหมอันนี้ยังไม่สร้าง Entertainment Complex and Casino เลยที่หวังว่าเอ้ยมาแล้วจะสร้างรายได้เลยนะคะตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันตกต่ำเนี่ยมันเลยต้องอนุมัติประโยชน์เป็นของประเทศชาติอยู่แล้วผมถามไอ้คนที่จะเสียภาษีหรือไม่เสียภาษีมันยังไม่ตรงไปตรงมาเนี่ยจะเชื่อฝีปากมันได้ไหมเอาแค่ว่ามึงเนี่ยนะสงกรานต์เนี่ยมึงอย่าเอาลูกเอาผัวไปเที่ยวเมืองนอกแล้วกันเอาให้มันรอดกันเถอะเพราะไอ้คนคนนี้ตระกูลนี้ไม่ถึงแก่ตัวไงปีที่แล้วมันไม่อยู่มันก็บอกว่าอย่าลืมนะคะดิฉันเป็นแม่ เป็นเมียเป็นลูกก็ต้องแบบสงกรานต์ก็ต้องแหมแบ่งหน้าที่กันบ้างสิคะคือไม่เห็นแก่ประโยชน์ของสาธารณะเลยอะไรอะไรก็คือตัวกูครอบครัวกูชีวิตกูถูกไหมถ้าลำบากมากอย่ามาเป็นนายกคนเป็นนายกเนี่ยมันไม่ใช่ห้าทุ่มเนี่ยด่ามันห้าทุ่มครึ่งนะมันนอนเอาตีนไก่ผัวมันแล้วชาวบ้านยังหากินยังไม่ครบวันเลยยังหาข้าวเช่ารถไม่ได้อย่างเงี้ยหาข้าวเช่าแผงยังไม่ครบเนี่ยเขาก็ยังขายจนกว่าของจะหมดเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอ่ะอีนายกนอนแล้วคนเรามันต้อง work balance นะคะ work balance ค่ะคือคนที่มีแต่ตัวกูครอบครัวกูเป็นศูนย์กลางคนเยี่ยงนี้ไม่สามารถเป็นคนที่จะบริหารประเทศซึ่งเป็นงานต้องการอาสาจิตสาธารณะได้แต่ปากก็บอกว่าดิฉันจะบริหารประเทศชาติโดยมีประชาชนทุกสุขของประชาชนเป็นศูนย์กลางค่ะฝันไปเหอะเอาแค่บอกว่านายใหญ่รอดนายกรอดพวกเราก็รอดเนี่ยฟังดูก็รู้แล้วว่าอย่าไปหวังอะไรกับคณะรัฐมนตรีขอบอกมันถึงได้มีกฎหมายคาสิโนผ่านมาวันนี้ไงหลับหูหลับตาอ้อมแอมว่าอันนี้เห็นด้วยนะแต่ว่าต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดคุณไปดูผับนะร้านเหล้าอ่ะอย่าให้เด็กอายุสิบห้ามันเข้าให้ได้ก่อนแล้วกันเออเอาแค่เนี้ยไอ้นี่ยังดูไม่ได้จะไปทำอะไรได้อะ